สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chalita Sjo ค่ะ คลิปนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูไอเดียการตกแต่งห้องทานข้าวนะคะ แบบง่ายๆนะคะ แล้วก็ DIY ของที่เรามีอยู่แล้วนะคะ มาทาสีใหม่ทำใหม่ให้น่านั่งแล้วก็ใช้งบที่น้อยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเราทำอะไรไปบ้างนะ ค่ะจริงๆแล้วนะคะ กระจกอันนี้นะคะ เป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นแรกที่เราลองทาสีนะ เรามีสีขาวเหลืออยู่ เราก็เลยลองมาทาดู แล้วก็ทาแล้วดูเหมือนแบบกระจกเป็นกรอบที่มันแบบเก่าเก็บอะเราไม่อยากทาให้มันขาวหมดเลยนะคะ เราก็เลย ทาประมาณนี้นะคะ ให้เขามีสีไม้สีอะไรคงความเป็นไม้อยู่นะคะ ก็ดูน่ารักดี ทาไปทามา เอ้ย ทาโต๊ะ พอทาโต๊ะเสร็จ เอ้ย อยากเปลี่ยนสีเก้าอี้นะคะ ก็เลยออกมาแบบนี้แบบไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าหลังจากที่ทาแล้วเนี่ยรู้สึกชอบมากๆ เพราะห้องนี้มันสว่างมากๆก่อนหน้านี้นะคะ ห้องนี้จะค่อนข้างมืดเนื่องจากเฟอร์นิเจอร์ ตัวกระจกเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแดงเข้ม จะเป็นกระจกนี่จะเป็นสีนี้นะคะ เฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้เราจะไม่ทาสีนะคะ ตอนแรกว่าจะทาแต่ว่าเปลี่ยนใจไม่ทาดีกว่า เพราะว่าอยากเก็บให้มันคงเดิมนะคะ เพราะว่าชิ้นนี้เราก็ได้มาจากบ้านพี่สาวดาเลนเหมือนกันนะคะ ก็เลยใช้ดอกไม้ มา วางซึ่งให้มัน match กับตู้อันนี้นะคะแรกเลยนะคะ ที่เราทำก่อนหน้านี้โต๊ะนี้จะเป็นโต๊ะไม้นะคะ โต๊ะไม้เป็นสีไม้เลย สีไม้แบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราแค่ใช้สีขาวนะมาทาตรง countertop ข้างบนนะคะ ซึ่งเป็นสีเก่าที่คุณพ่อทำหิ้งพระให้แล้วมันเหลือเราเลยมาทาโต๊ะนี้นะคะ เราทาแค่2รอบนะคะ เราไม่อยากทาให้เขาขาวแล้วก็ perfect จนเกินไป อยากทาให้เขาออกแบบมีสีขาวๆเทาๆนะคะ สีมันก็จะออกมาประมาณนี้ หลังจากที่เราทาโต๊ะเสร็จแล้วนะคะ เราก็เลยคิดว่าอยากจะลองเปลี่ยนสีเก้าอี้ด้วย แต่เราจะเปลี่ยนแต่ข้างบนนะคะ ข้างล่างก็ยังเป็นไม้เหมือนเดิม เราอยากให้คงความเก่าของไม้ ของโต๊ะนี้ด้วยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนมาดูเก้าอี้นะคะ เก้าอี้เนี่ยเราก็จะซื้อสีมาทานะ เราเลือกสี3สี ซึ่งมีสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีชมพู แล้วก็ เราชอบสีเหลืองนะคะ เราก็จะเลือกสีเหลืองออกโทนพาสเทลสีอ่อนๆนะคะ เขียวอ่อน ชมพูอ่อน เหลืองอ่อนนะคะ ส่วนชมพูเนี้ยเป็นสีชมพูอมม่วงนะคะ ของ Chalita นะคะ เรา พยายามเลือกสีแล้วก็ match สีให้เข้ากัน เราซื้อสีมากระปุกหนึ่งก็ประมาณ 15 เหรียญ ซื้อมา 3 กระปุกนะคะ ก็ยังเหลืออีกเยอะแยะเลยนะ เดี๋ยวซัมเมอร์นี้ก็ว่าจะลอง DIY ของในบ้านดูนะคะ ว่าทำอะไรได้บ้าง หลังจากที่เราทาสีโต๊ะทาสีเก้าอี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค เราตั้งใจที่จะเปลี่ยนห้องนี้ให้เป็นห้องที่แบบ รู้สึกว่ามัน สบายตาแล้วก็นั่งทำงานได้นะคะ เพราะว่าปกติเราจะทำงานแล้วก็นั่งตรงนี้ตลอดนะคะ เราก็เลยไปเดิน ร้าน Hobby Lobby นะคะ เป็นร้านขายอุปกรณ์ทุกสิ่งอย่างเกี่ยวกับการตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ แล้วก็มีของพวก DIY ต่างๆ ที่เราสามารถจะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่ง เราก็ได้ชิ้นนี้มานะคะ ได้ไม้อันนี้นะคะ เราสามารถเอามาจัดใส่แครกเกอร์ใส่ชีสใส่อะไรเวลามีปาร์ตี้ได้ หรือว่าจะเอามาลองจานร้อนๆก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้เป็นเขียงเหมือนกันนะคะ อันนี้จะออกเป็นแบบว่าเป็นจาน อันนี้เป็นเขียง เราก็ตั้งใจว่าจะเอามาแบบเวลามีปาร์ตี้เอามาเรียงอาหาร เรียง snack อะไรอย่างเงี้ยให้มันดูน่าทานนะคะ แต่ตอนนี้ก็เอามาแต่งบ้านแบบนี้ไปก่อน หรือจะเอามาลอง จานร้อนหรืออาหารที่มันร้อนๆได้ เอาไว้สำหรับวางบนโต๊ะได้นะคะ ส่วนมุมนี้นะคะเป็นมุมสำหรับ ใส่ของกระจุกกระจิกนะคะ มีทั้งของ Chalita แล้วก็มี อุปกรณ์เย็บปักถักร้อย เรานั่งตรงนี้บ่อยนะคะ แล้วก็ของอะไรที่เราใช้บ่อยๆ เราก็จะมาไว้ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นของเล่น Chalita เป็นตุ๊กตาที่ Chalita เขาเล่นบ่อยๆนะคะ ก็จะมาไว้ตรงนี้ ส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นของแม็กซ์นะคะ เวลาพาแม็กซ์ไปเดินอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีสายจูง มีอะไรที่ เราสามารถหยิบจับใช้บ่อยๆ เป็นของแม็กซ์ส่วนใหญ่นะคะ 2ชั้นล่างนี้นะ ส่วน อันนี้นะคะเป็นเหยือกน้ำ ซึ่งอันนี้ได้มาจากแม่ของดาเลนนะคะ แม่ของดาเลนเขาเก็บไว้ตั้งแต่สมัยรุ่นแม่รุ่นคุณยายของดาเลนนะ มันก็ match กับ ชั้นอันนี้นะคะ ก็เลย ลองเอามาวางแล้วมัน match กันดีนะคะ ก็ เลยกลายเป็นของตกแต่งบ้านอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่เราชอบมากๆเลยนะ แล้วก็นี้นะคะเราได้มาจากร้าน Hobby Lobby นะคะ เป็นช้อนสำหรับช้อนตวงนะคะ แต่ว่าเป็นไม้เราเห็นเขาลดราคานะคะ เราก็เลยซื้อมาเก็บไว้นะคะ เผื่อได้ใช้ ซึ่งเอามาใส่ไว้ใน แก้วใบนี้นะ สวยดีนะคะ ก็ตอนนี้ก็เอามาเป็นของแต่งบ้านไปก่อน มุมนี้นะคะ เป็น ต้นไม้ปลอมใบไม้ปลอมนะคะ ซึ่งเราอยากได้ต้นไม้อะไรที่มันสามารถแบบห้อยตรงกำแพงนี้ ให้มันดูมีสีเขียว ซึ่งเราก็ไปซื้อมาในราคาลด 50% ราคาจริงๆก็น่าจะประมาณเกือบ 20 เหรียญนะคะ อันนี้ลด 50% อันนี้เป็น 2 ช่อนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็น ที่วางเทียน เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปดูอีกฝั่งนึงตรงนู้นก็มีนะคะ นี่นะคะเป็นที่วางเทียนหอมนะคะ ซึ่งเทียนอันนี้เราชอบมากๆเลยนะคะเวลาเราจุดทีนึงเนี่ยเขาจะอยู่ได้ประมาณ 4-5 ชั่วโมง แล้วก็หมดแล้วก็ทิ้งไปเลยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นที่วางเทียนชั้นวางเทียนเราซื้อมาจากร้านขายของมือสอง ซึ่งได้มาในราคารู้สึกจะอันนึงประมาณไม่ถึง5เหรียญนะคะ อันนี้ค่ะ ใส่ที่วางเทียนได้3อันนะ ส่วนถ้วยอันนี้เรามีอยู่แล้วนะคะ ส่วนข้างบนนะคะ ตอนนี้ใกล้อีสเตอร์แล้ววันอาทิตย์นี้นะคะ เป็นวันอีสเตอร์ เราก็เห็นเถาวัลย์อันเนี้ยเขาลดราคานะคะ ประมาณ 4-5 เหรียญนะคะ เป็นรูปกระต่าย เราก็เลยซื้อมาตกแต่งมุมนี้ให้มันแบบน่ารัก ก็จะประมาณนี้นะคะ ห้องนี้นะคะ กลายเป็นห้องที่แบบสีหวานสดใสมากๆนะคะ เราชอบมากๆเลย แล้วก็แต่ละมุมนะคะ เราก็จัดตามสไตล์ที่เราชอบนะคะ เราไป ช้อปปิ้งของเล็กๆน้อยๆมา แล้วช่วงนี้มันมีของลดราคาเยอะมากๆนะคะ มีเวลา Chalita กลับไปเรียนเราก็เลยแบบหาอะไรทำกลายเป็นว่าตอนนี้ก็ได้บ้านมุมนี้ขึ้นมานะคะ ค่ะก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าใครมีเฟอร์นิเจอร์เก่าๆนะไม่ อย่าเพิ่งไปทิ้งนะคะ ลองมา DIY นะ ลองไปหาโทนสีที่เราชอบ ลองเริ่มทาจากแบบว่าเฟอร์นิเจอร์เก่าชิ้นเล็กๆก่อนนะ พอเราทาแล้วมันรู้สึกโอเค แล้วเราค่อยมา ทาสีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆ เนี่ยเราลองทาไปทามาเลยได้มุมนี้ที่แบบว่า มองเรารู้สึกแบบสว่างตามากๆนะคะ แล้วก็เรานั่ง ทุกวันเลยตอนนี้ <laughs> กลายเป็นที่ทำงานแล้วก็ที่นั่งเล่นนะคะ เพราะปกติเราเป็นคนจะไม่ชอบนั่งในห้องดูทีวีสักเท่าไหร่นะทำงานตัดต่อวิดีโออะไรเราก็นั่งตรงนี้หมดเลยนะ โอเคค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ ดูคลิปนี้นะคะ จะเป็นไอเดียให้เพื่อนๆไปลอง ปรับเปลี่ยน DIY เฟอร์นิเจอร์ที่เพื่อนๆมีอยู่แล้วนะคะ ให้มันดู สดใส แล้วก็น่าใช้นะคะ เหมือนที่เราทำอันนี้นะคะทำเองประหยัดด้วยนะคะ แล้วก็สวยด้วยนะ สำหรับเก้าอี้นะคะ เราไปซื้อสีมาจาก Home Depot ซึ่งเราเลือกโทนสีเนี่ย3สีเราเลือกเอง แต่ว่าดาเลนเขาเป็นคนเลือกเฉดสี เราก็อยากให้ดาเลนเขามีส่วนร่วมในการเลือก ครั้งนี้ด้วยนะคะดาเลนเขาก็เลือกมาให้เราดูแล้วก็ว่าโอเคเราก็ชอบสีนี้นะคะ ก็เลยกลายเป็นมุมใหม่ของบ้านที่แบบว่าสว่างสดใสนะคะ เป็นมุมที่ทุกคนชอบมากตอนนี้นะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกัน แล้วก็จะเป็นไอเดียให้กับเพื่อนๆนะ ได้ไปแต่งบ้านแต่งเฟอร์นิเจอร์เก่าให้มันดูใหม่สดใสน่าใช้กว่าเดิมนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니. 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를